สวัสดีครับเพื่อนๆ ทำอะไรกันอยู่ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะ พอดีไปทำงานเพิ่งกลับมา วันนี้ก็เลย จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆหายคิดถึงหน่อยแต่ไม่รู้ว่าจะมีใครคิดถึงเราหรือเปล่า เพราะเพื่อนๆก็ มีไม่มากไม่ได้มีเยอะพอดี เพื่อนๆก็รอดูคลิปอยู่เหมือนกันก็เลย กลับมาจากทำงานก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะไปทำงานอีกก็น่าจะอีก หลายวันกว่าจะได้เจอกันอีกก็เลย ก็จะมีอีกหนึ่งคลิปที่จะทำก็คือประกอบ รถ Dio อีกคันหนึ่ง คันสีน้ำเงิน ก็จะมี ของที่สั่งมาเมื่อกี้มีของที่สั่งมาเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องให้ดูคือคลิปนี้ที่จะมาทำก็คือ จะมาเปิดกล่องของที่สั่งมา วันก่อน ว่ามีอะไรกันบ้างก็จะได้ดูไปพร้อมๆกันแป๊บนึงครับ โอ้พระเจ้ามันค่อนข้างหนักนะเจ้ากล่องนี้นะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากอะในนี้ มันคงจะมีอะไรสักอย่างแน่ๆเดี๋ยวฉันจะมาเปิดให้พวกนายได้รับชมกันนะ โอ้พระเจ้ามีดฉันโอเคฉันเจอมีดมันแล้วนะ กล่องนี้ก็จะมาจากกรุงเทพ ส่งมาจากกรุงเทพธัญบุรีคลองสี่ รู้แหละว่าจะเป็นอะไรแต่น่าจะมาเปิดพร้อมๆกันดีกว่า อย่างที่ผมบอกนะครับว่า คลิปวิดีโอที่ผมได้ถ่ายได้ทำไป ผมทำไว้ดู ทำไว้แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าแนวทางการเล่นรถของผมเป็นแนวไหน ผมไม่ได้เป็นช่างนะครับบอกไว้ก่อนบอกทุกคลิปแล้วด้วยว่าไม่ได้เป็นช่างเป็นแค่ คนที่ชอบและรักในการประกอบรถ ผมไม่ได้เป็นไม่ได้เก่งนะครับไม่ได้เก่งบอกไว้ตรงนี้ก่อนว่าไม่ได้เก่งเลย โอ้พระเจ้ามันมีหลายชิ้นมากเลยนะ โอ้ สีมันโคตรสีมันแซดมากเลย ถ้าดูผ่านกล้องมันจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าดูจากของจริงนี่สีค่อนข้างแซดมากเลยสีมันตอแหลมากอ่ะผมต้องใช้คำนี้ สีมันส้มมันเจ็บมากอ่ะโอเค ชิ้นที่สองโอ้พระเจ้า มันเป็นอะไรที่ เยี่ยมนะ ฉันลืมไปเลยนะว่าฉันได้ทำการ สั่งซื้อเจ้าตัวนี้ไปนะ สำหรับเด็กผู้ชายนะครับ น่าจะชอบดูอยู่น้องๆผู้หญิง พี่ก็ไม่รู้จะลงอะไรให้นะพอดีมีน้องๆมีหลานๆ ดูผมอยู่ด้วยแล้วก็ ไม่รู้จะ หาอะไรมาให้น้องๆเขาดูเพราะว่าน้องๆเขาก็เป็นผู้หญิงเขาก็คงไม่รู้เรื่องรถหรอกมั้ง โอเค งั้นเรามาดู ข้อเหวี่ยงนะครับ เช็คลูกปืนหน่อย เป็นข้อเหวี่ยง รถป๊อป Honda Dio เป็นข้อเหวี่ยง Honda Dio AF 18 25 27 28 ที่เป็นสูบตั้งใส่ได้หมดเลย ก็จะเป็นเดี๋ยวดูลูกปืนนี้ก็ได้มาก็ได้ลูกปืนมาด้วย ลูกปืนก็เป็น Japan นะ NTN ก็ยี่ห้อที่เขารู้จักกันทั่วไปอยู่แล้ว ก็จะเป็นลูกปืนก็ค่อนข้างโอเคลูกปืน ซ้ายและขวา อันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับถ้าซื้อใหม่ก็คู่หนึ่งลูกปืนก็น่าจะมีอยู่ที่500แล้วบังเอิญว่าได้มาก็ได้ลูกปืนมาด้วย แล้วข้อก็จะเป็นยี่ห้ออะไร ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ LAZX ลาซีด ลาซีดลาซีดลาซีด DO นะ DO 50เขาจะสลักไว้ตรงนี้เลย ลาซีด DO 50 ชัก 43.4 เป็นข้อเหวี่ยงข้อใหญ่ ข้อเหวี่ยงข้อใหญ่ยี่ห้อลาซีดนะ ก็โอเคอยู่ซื้อมามือสองนะก็โอเคอยู่ ลูกปืนก็ โอเคอยู่ลาซีดลาซีด ก็น่าจะ นี่แหละไม่ใส่ไม่ชักเพิ่มแล้ว ได้สลักจานได้ริมจานไฟมาด้วยโอ้ฉันเพิ่งเห็นนะ แล้วมันจะอยู่หรือเปล่ามันรู้สึกว่ามันโค้งมนแล้วเนี่ย น่าจะไม่ออก แต่เกลียวอะไรก็โอเคนะเห็นเขาเคลมมาว่า เหล็กมันดีกว่า TWH นะ TWH ก็ข้อเหวี่ยงตัวนี้ผมก็จะน่าจะใส่กับ <coughs> ลูก50 52หรือไม่ก็54เดี๋ยวต้องรอปรึกษาเพื่อนๆดูก่อน นี่ก็เป็นชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามนี่โอ้พระเจ้า มันค่อนข้างใหญ่ ฉันจะให้พวกนายดูนะว่ามันคืออะไร ฉันต้องหาที่เปิดก่อนโอ้พระเจ้า นายแพ็คมาแน่นหนามากเลยนะร้านนี้ฉันค่อนข้างชอบการ แพ็คสินค้าของร้านนี้นะ มันค่อนข้างดี มันดีการแพ็คกิ้งค่อนข้างดี ฉันจะทำการเก็บพลาสติกที่เหลือไว้ใช้อีกนะ ฉันจะไม่ทิ้งนะ เพราะมันยังใช้งานได้อีก ฉันไม่ได้รักโลกนะฉันเป็นคนงก ช้าหน่อยนะเพราะฉันรักโลกนะ ฉันจะ เก็บไว้ใช้งานจริง โอเค กาวพวกนี้ค่อนข้างเหนียวดีเลย มันเหนียวมากเลยพวกนายเห็นหรือเปล่า ค่อนข้างเยอะ คนแพ็คว่าแพ็คดีเกินอีก แกะยาก คนแพ็คว่าเฮ้ยยังจะเอาอย่างนั้นเหรอวะมึงจะให้กูแพ็คดีแต่มึงจะไม่ให้กูแพ็คแย่ๆ โอเคมันออกมาแล้วนะ ฉันเริ่มหงุดหงิดนิดๆแล้วนะมันแกะค่อนข้างยากเลย โอเค มันออกมาแล้วนะ หวังว่าพวกนายคงจะเดาถูกนะว่ามันคืออะไร โอเคโอ้ยตู้เย็นแม่ฉันจะเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ย ฉันจะโดนแม่ฉันด่า โอ้พระเจ้า มันก็คือแคร้งรถ Honda Dio Honda Dio พระเจ้า มันเป็นอะไรที่ ฉันเซอร์ไพรส์มากนะ โอเค มันโอเคสำหรับฉันนะ โอเค มันค่อนข้างดีนะมันโอเคนะ เป็น Honda เครื่อง Honda Dio สูบตั้งนะครับ สั่งเครื่องมาคือจะทำโปรเจกต์ ใหม่ จะขึ้นโปรเจกต์ใหม่ที่ลูกใหญ่กว่าเดิม ตอนที่คุยกันมาก่อนจะเอาของเข้ามาคือเขาบอกว่าไม่มีลูกปืนลูกปืนไม่ได้ให้มา แต่มีลูกปืนให้มา ลูกปืนให้มาลูกปืนข้างข้อ มีเบรกได้มาด้วย มีมือเบรกมือลิงแล้วก็มีผ้าเบรกให้ ลูกปืนเฟืองท้ายน่าจะมีอยู่น่าจะมีครบลูกปืนเฟืองท้าย ลูกปืนข้างข้อให้มา2ตัว แคร้งดูแล้วน่าจะมาคนละ ชิ้นนะ น่าจะเป็นคนละชิ้น มาดูจากสีแล้ว ฝาก็รอยขูดเลขออกไปแล้วด้วย โอเคมีจุกอุดทูทีมาให้ด้วย ตัวนี้ซื้อใหม่ก็200 250สำหรับ คนที่ชอบอุดแต่ผมน่าจะไม่อุดผมจะ ต่อทูที เข้าระบบเหมือนเดิม ก็โอเคก็ ถือว่าเยี่ยมมากนะฉันชอบนะ ก็มี3ชิ้นก็มีนี่ข้อเหวี่ยงตัวนี้ฉันก็จะเอามาใส่ในนี้ ใส่เข้าไปในช่องนี้ แต่ฉันจะต้องเปิดเพิ่มเพื่อ ใส่ลูกสูบที่เยอะขึ้นฉันจะทำเป็นเครื่องซิ่ง มีลูกสูบมีพัดลม พัดลมก็จะอยู่ทางนี้ เห็นป่ะ พัดลมก็จะอยู่ทางนี้ พัดลมอยู่ทางนี้ประมาณนี้ ข้อเหวี่ยงก็จะอยู่ข้างใน ชุดนี้ก็ได้มาราคามิตรภาพราคาไม่แรงเท่าไหร่นะพัดลมฉันอยากให้พวกนายดูว่า ฉันเป็นคนชอบ สะสมพัดลมฉันมีพัดลมนี้แล้วฉันจะซื้ออีกเรื่อยๆเพราะฉันชอบสีมัน ชอบสีชอบพลาสติกที่เขา ได้ทำการสร้างมัน สร้างพัดลมขึ้นมาพลาสติกมันก็น่าสวยฉันเป็นคนชอบอะไร เป็นคนชอบสีฉูดฉาดเงี้ย รถทุกคันก็จะใช้แบบนี้หมดก็จะมีอันนี้ตัวนี้เป็นของ TWH แล้วก็ ที่ใส่อยู่ในรถก็จะเป็นของ Jigsaw Jigsaw จะมีอยู่2ตัว TWH ก็จะมี3ตัว Jigsaw จะมีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็ TWH ก็จะมีสีแดง สีเขียวแล้วก็สีส้ม ฉันมีซื้อพัดลมไว้อย่างนี้5ตัวแล้ว เพราะฉันชอบสีมัน โอเค งั้นก็ คงจะหมด แค่นี้แล้วแล้วก็เดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้รับชมก็ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งใหม่อีกทีหนึ่ง ว่ามีอะไร มาอัปเดตมั่งก็นี่แหละครับ ชีวิตเด็กผู้ชายก็หาอะไรเล่นไปเรื่อยๆเปื่อยครับโดนแม่บ่นมั่งแฟนด่ามั่งก็ไม่รู้จะทำยังไง ว่างๆก็หาอะไรเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สร้างความเดือดร้อน ท่อวันก่อนซื้อมาก็ ใส่ได้วิ่งได้แต่หนวกหูในหมู่บ้านกลัวเขาจะมาว่าก็ เห็นว่าช่วงนี้เห็นว่าก็จะมี ข่าวในกลุ่มเห็นเขาว่ามีการเข้ามาจับกุมอะไรยังไงผมก็ไม่ได้ รู้ไม่ลึกไม่แน่จริงไม่ข่าวไม่ชัดผมก็เลยไม่กล้าที่จะพูดอะไรเยอะ เดี๋ยวมันจะเป็นการพาดพิงถึงใครต่อใครก็เราก็คุยกันแค่ มุมมองของเราดีกว่าเรื่องรถเรื่องอะไรเดี๋ยวก็คลิปต่อไปก็น่าจะประกอบรถ แล้วก็ไอ้เรื่องส่วนเรื่องเครื่องตัวนี้ก็น่าจะต้องซื้อ เสื้อฝาแล้วก็ลูกก่อนแล้วก็เพื่อซื้อเสื้อฝาลูกแล้วก็ไปทำการเปิด พอร์ตต่างๆแล้วก็แยงเสื้อแล้วก็ จะใส่ข้อเหวี่ยง ไอการทำตรงนี้น่าจะต้องผ่านโรงกลึงก่อนให้โรงกลึงก็ทำให้ ส่วนเราก็จะมาประกอบภายนอก มาประกอบภายนอกดูทีหลังว่ามันจะเป็นยังไงก็พยายามทำเองครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ไม่เคย ทำมันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายด้วยสำหรับ คนที่ไม่เคยทำสำหรับท่านที่เป็นช่างแล้วผมก็คงจะไปสอนอะไรพวกท่านไม่ได้ ก็ผมมือใหม่ผม อยากจะเล่นอยากจะเดินวงการนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับสุดแล้วก็ไม่ถึงกับ ไม่สุดก็จะอยู่เลทกลางๆก็อยากจะเล่นให้มันถึงที่สุดนะครับแต่ว่า ด้วยความที่เป็นคนที่ชอบรถห่วงรถถ้าเราทำมาเราก็ขับแข่งไม่ได้เพราะเราน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ก็เลยอยากจะทำเก็บสะสมไว้เครื่องถ้ามีโอกาสผมก็จะซื้อเก็บไว้เรื่อยๆเพราะมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนของเล่นอะของเล่นที่ใช้ได้จริงมันสนุก มันมีการจูนมีการปรับแต่งก็เหมือนถ้าเป็นเราเด็กๆก็เหมือนพวกของเล่นรถบังคับอะไรพวกนี้แต่ว่าไอ้พวกนี้มันค่อนข้าง จะมีราคาค่อนข้างสูงด้วยพวกนี้มัน เป็นอะไรที่สนุกนะ ทุกครั้งที่ได้เสียเงินซื้อในแต่ละชิ้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกมาก โอเคพร่ำมานานแล้ว เดี๋ยวมีอะไร เพิ่มเติมมีอะไร ของเข้ามาใหม่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูด้วยแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกเมื่อกี้ก็เพิ่งกลับมาจากทำงานนี่ตายังเยิ้มๆเลยง่วงนอนมากเลยฉันคงต้อง ขอลาก่อนแล้วกันก็ฝากพวกนาย ดูคลิปของฉันด้วยนะ ถ้าพวกนายจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา โอเคครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย